คุณกำลังกังวลใจอยู่ใช่ไหมคะว่า จะใส่ปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ย ผสมกับปุ๋ยเคมีอย่างไร ไม่ให้สูญเสียเงินฟรี และใส่แล้วมันจะทำอย่างไรต้นยางถึงจะเอาไปใช้ได้ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียวไม่ได้เหรอ ทำไมจะต้องใส่ปุ๋ยเคมีด้วย หรือว่าใส่ปุ๋ยเคมีอย่างเดียว มันก็แพงสู้ราคาไม่ไหว จะทำอย่างไร ครูพิศมัยมีคำตอบค่ะ ครูพิศมัยสวนยาง expert นำความรู้ที่ครูพิศมัยได้ทำงานมา สามสิบห้า ปีกับองค์กร ระดับประเทศนะคะ ทางด้านยางพารา เพราะครูพิศมัยทำงานทางด้านยางพาราโดยตรง และนำความรู้ตรงนี้นะคะที่ครูพิศมัยได้ไปมีโอกาสได้ไป ทำงานร่วมกับชาวต่างชาติค่ะ ที่นักวิชาการทั่วโลกนะคะ เราได้นำความรู้ตรงนี้เพื่อที่จะเอากลับมาบ้านเรา และครูพิศมัยก็ได้ไปคลุกคลีกับเกษตรกรตามภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย ได้นำประสบการณ์ตรงนี้ค่ะ มาช่วยให้พี่น้องชาวสวนยาง ให้ มีรายได้เพิ่มขึ้น ครูพิศมัยมีปณิธานว่า ต้องการจะช่วยชาวสวนยางที่รักและภาคภูมิใจในอาชีพ การทำสวนยางนี้ให้มีรายได้มั่งคั่งขึ้นค่ะ เห็นไหมคะว่า เราสามารถทำได้ค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ ตามครูพิศมัยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆ แล้วก็แชร์ความรู้ออกไปให้กับเพื่อนๆเราทุกคนนะคะ แล้วก็ ก่อนอื่นค่ะ ครูพิศมัยอยากได้กำลังใจ ช่วยกดหนึ่งให้ด้วยค่ะ ใครที่เป็นชาวสวนยางที่สนใจการทำสวนยางนะคะ ช่วยกดหนึ่งให้ครูพิศมัยด้วยนะคะ ความลับการผสมปุ๋ยอินทรีย์ ผสมปุ๋ยเคมี อันนี้นะคะ ทำอย่างไรถึงถึงจะใส่ยางและ ไม่ให้เสียเงินฟรี ใครเคยใส่ปุ๋ยอินทรีย์บ้างคะยกมือขึ้นค่ะ การใช้ปุ๋ยนะคะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้ปุ๋ยเราราคาแพง ปุ๋ยเคมีเนี่ยเป็นสิ่งที่พืชต้องการ ต้นยางต้องการมาก เพราะว่ามีธาตุอาหารเยอะ ธาตุอาหารเขาในการที่ต้นยางเนี่ยจะไม่ง่ายค่ะ ต้นยางที่เปิดกลีบแล้วจะต้องการตัวหน้ากับตัวหลังค่ะ ตัวต้องการตัวหน้า ตัวหน้าก็คือไนโตรเจนนะคะที่ไปสร้างใบ ไนโตรเจนนะคะ เขาใช้ในการโตของใบ แล้วก็ฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเนี่ยก็คือตัวที่มาช่วยในการเคลื่อนย้ายแป้งน้ำตาลนะคะ อันนี้ก็ คือเป็นปุ๋ยที่มาใช้ในการที่จะช่วยให้ต้นยางโต ครูพิศมัยเนี่ย ได้ไปเจอนะคะ เกษตรกรแถวภาคใต้นะคะ แถวจังหวัดตรังเลยล่ะ ไปเจอเขาเห็นเขาใส่แต่ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียว เขาใส่ปุ๋ยอินทรีย์เขาจะเน้นปุ๋ยอินทรีย์เขาบอกว่าเขาต้องการที่จะรักษาธรรมชาติ แล้วเขาบอกว่าปุ๋ยเคมีเนี่ยเป็นปุ๋ยที่ทำให้ดินเสียนะคะ คุณพิสมัยก็ได้ ก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมอ่ะก็ได้ไปคุยกับเขาทำไมเขามีความคิดอย่างนี้ และเขารู้หรือเปล่าว่าปุ๋ยอินทรีย์เป็นอย่างไร เขาก็บอกว่าปุ๋ยอินทรีย์ดีช่วยรักษาธรรมชาติ ไปใส่ปุ๋ยเคมีไม่ดีหรอกอาจารย์ ใส่ไปนานๆดินจะเสียทำไมใส่ปุ๋ยอินทรีย์ตรงโคนต้น เขาบอกว่ามันง่ายอาจารย์ครูพิสมัยก็อธิบายให้ฟังว่าปุ๋ยเนี่ยปุ๋ยอินทรีย์มัน ช่วยให้ปรับปรุงคุณภาพดินให้ดีขึ้นได้ โดยเฉพาะโครงสร้างของดินนะคะ ทางกายภาพเนี่ยโครงสร้างของดินทำให้ดินร่วนซุย ดินมี ดินที่อัดแน่นเนี่ยให้เขาร่วนซุยได้นะคะ ครูพิสมัยก็อธิบายเขาไปฟังอย่างนั้นเขาก็บอกแล้วมันเป็นยังไงล่ะ แล้วก็เลยบอกว่าปุ๋ยอินทรีย์มาทำให้ดินร่วนซุยดี แล้วก็มันมีธาตุอาหารรองเยอะ แต่ธาตุอาหารหลักไม่พอค่ะ เพราะว่าธาตุอาหารหลักไม่ว่าจะเป็นสามตัวปุ๋ยอินทรีย์หรือว่าปุ๋ยเอปุ๋ยคอกนะก็จะมีต่ำ มีไม่ไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ส่วนใหญ่อยู่ที่ หนึ่งหรือ สองเปอร์เซ็นต์ เอง และตัวกลางก็เหมือนกัน ตัวกลางก็ต่ำอยู่แค่ สองเปอร์เซ็นต์ ตัวหลังเนี่ยก็เหมือนกันค่ะ อยู่ไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จะอยู่แค่นั้นนะคะ ถามว่า กับต้นยางเนี่ยเพียงพอไหม เพราะต้นยางเป็นต้นไม้ใหญ่ เป็นต้นไม้ใหญ่ต้องต้องการปุ๋ย โดยเฉพาะตัวแรกค่ะ ตัว เอ็น นะคะ ไนโตรเจนน่ะ เพื่อไปสร้างใบมันใหญ่ๆขึ้น พอมีใบเยอะมันก็จะ สร้างอาหาร ใบทำหน้าที่สังเคราะห์แสงสร้างอาหารนะคะ พอสร้างอาหารได้แป้งได้น้ำตาล มันก็จะเคลื่อนย้ายมาที่ต้น แล้วเขาก็จะใช้แป้งน้ำตาลเนี่ยนะคะ เป็นสาร ไปสร้างต่อทำเป็นน้ำยางค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้มีน้อย ถ้าอาหารพวกแป้งมีน้ำตาลมีน้อย มันก็จะทำให้ ต้นยาง ได้ผลผลิตน้ำยางน้อยนะคะ ทีนี้เขาก็ฟัง เออ แล้วเป็นยังไงล่ะอาจารย์ แล้วทีนี้ปุ๋ยเคมีเป็นยังไงล่ะ มันทำไมมันใน ถึงจะต้องใส่ปุ๋ยเคมี ครูพิสมัยก็บอกว่าปุ๋ยเคมีสำคัญ เพราะปุ๋ยเคมีมีธาตุ อย่างเช่นมีไนโตรเจนที่เขาแนะนำนะคะ สูตร สามสิบ ห้าสิบแปด ก็คือตัวแรกมีตั้ง สามสิบ นะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในขณะที่ปุ๋ยคอกเมื่อกี้ที่ครูพิสมัยบอก ปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์มีแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมคะ ต่างกันเท่าไหร่ กี่เท่า ต่างกันตั้งสิบเท่านะคะ มันไม่พอค่ะ คือต้นยางไง ต้นยางเขาต้องการมาก แต่ว่าอาหารมันมีแค่นี้ มีจานนิดเดียวนะคะ ที่เขาต้องการจานใหญ่ๆเนี่ยนะคะ แล้วก็อันที่สองก็คือ ตัวกลาง ตัวกลางต้องการน้อยเห็นไหมคะ ต้องการแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวหลังเพิ่มขึ้นมาเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในขณะที่ของเรามีแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ ปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์นะคะ มีแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นการที่จะเอามาใส่ มันต่างกันตั้งหกเท่านะคะ มันไม่พอค่ะ ต้นยางไม่พอ คือได้แต่ไม่พอค่ะ ทำอย่างไรเราถึงจะให้เขาได้รับเพียงพอและได้รับสารอาหารด้วยค่ะ ทีนี้พอเล่าให้ฟังคุณลุงแกก็บอกว่าเออมันก็น่าคิดอาจารย์นะ แต่ว่า เราต้นยางก็ต้องการธาตุอาหารเยอะแยะ แต่เราไปให้เขาจานนิดเดียวก็อาจจะต้องการกินข้าวเป็นโถแต่เราให้กินจานเล็กๆอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่พอ และทีนี้ เขาก็มีปัญหาว่าปุ๋ยเคมีมันราคาแพง จะใส่ยังไงดีอาจารย์ ปุ๋ยเคมีกี่กระสอบแล้วตั้งจากราคากระสอบได้แปดร้อยเก้าร้อยขึ้นมาเป็นพันกว่าปีที่แล้วพันห้า แต่ปีนี้ยังดีลดลงมาเหลือพันสองร้อยบาท แต่ก็ยังแพงอยู่ดีแหละเพราะว่าถ้ามีหลายไร่ เพราะว่าเราให้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์หนึ่งไร่ต่อหนึ่งกระสอบ ก็แพงทำยังไงจะลดต้นทุนได้ล่ะอาจารย์ ก็เลยบอกเขาว่า เอานั่นสิเอาปุ๋ยอินทรีย์มาผสมกับปุ๋ยเคมีสิเจอกันครึ่งทางแล้วเราก็ลดปุ๋ย ปุ๋ยเคมีลงได้ เขาก็บอกอืมน่าคิดอาจารย์ถ้าอย่างนั้นทำยังไงอาจารย์ แล้วผมใส่ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยปุ๋ยคอกที่อาจารย์มาบอกนะ มันชิดต้นยางเกินไปมันไม่ถูกเหรอ อาจารย์ ครูพิศมัยก็บอกว่ามันไม่ถูกหรอกเพราะว่ามือเราน่ะยาวเวลาเรากินเราก็ต้องการนี่ มันก็นั่งสบายใช่ไหมแต่นี่เขาไปใส่ชิดเนี่ยต้นยางต้องกินอย่างเงี้ยมันก็กินไม่อร่อยนะมันกินกินได้น้อยเพราะมันอยู่ชิดเกินไปมันล้นปากบางทีมันติดปากไปล้นไปเงี้ย ก็เลยบอกเขาว่ารู้ไหมว่ารากยางที่ที่กินอาหารมันอยู่ตรงไหน ไม่ใช่รากแก้วไม่ใช่รากแขนงเพราะรากแก้วนี่มันอย่างลึกลงไปดูดน้ำใต้ดินรากแขนงเนี่ยก็จะแผ่ออกไป ทำให้ต้นยางไม่ล้ม ส่วนรากฝอยนะคะคือเป็นรากที่กินอาหารรากฝอยเนี่ยมันจะไปเรื่อยค่ะคืออยากจะรู้ว่ารากฝอยอยู่ตรงไหนเราดูทรงพุ่มค่ะ ทรงพุ่มถึงไหนใบถึงไหนรากฝอยไปถึงนั่นต้นยางที่สี่ปีขึ้นไปแล้วทรงพุ่มจะชนกันรากฝอยก็อยู่ตรงกลางระหว่างแถวยางนั่นแหละค่ะอยู่ตรงกลางเลย ในร่องยางนะคะ อย่างเช่นระยะปลูกยางเจ็ดเมตรก็จะอยู่ประมาณสามเมตรครึ่งนะคะตรงนั้นแหละค่ะจะมีรากฝอยเยอะ และรากฝอยอยู่ลึกขนาดไหน ก็อยู่แค่ที่ระดับไม่เกินสิบเซนติเมตรนะคะดังนั้นการใส่ปุ๋ยเราก็อาจจะมีสองแบบก็คือใส่แบบหว่านหรือว่าใส่แบบ ขุดลงไปในดินนะคะ ทีนี้คุณลุงคุณลุงก็ถามว่าอ้าวแล้วทีนี้ถ้าจะใส่ปุ๋ย ปุ๋ยสองอย่างด้วยกันเนี่ยจะทำอย่างไรล่ะถึงจะได้ผล อันอื่นอันแรกก็คือบอกว่าต้องใส่ให้ถูกที่อย่าไปใส่ที่โคนต้นโคนต้นไม่มีประโยชน์ค่ะให้มาใส่กึ่งกลางระหว่างแถวยางพอใส่เราก็อาจจะใช้วิธีการถ้าไม่มีแรงงานเราก็ใช้วิธีการโรยก็ได้โรยเป็นแถวไป โรยนะคะโรยปุ๋ยคอกไปก่อนแล้วก็ปุ๋ยเคมีก็โรยตามเนี้ย อันนี้คือวิธีการหนึ่ง หรือว่าจะหว่านก็ได้ไอ้ปุ๋ยปุ๋ยคอกเนี่ยโรยปุ๋ยเคมีจะหว่านก็ได้ค่ะอันนี้ก็จะได้นะคะแล้วก็สามารถลด ปุ๋ยเคมีลงได้ถ้าใส่ปุ๋ยคอกนะคะก็จะลดปุ๋ยเคมีลงได้ครึ่งครึ่งกระสอบต่อไร่นะคะเห็นไหมคะลดค่าใช้จ่ายตั้งเยอะเลยนะคะแล้วเราเอาเงินตรงนั้นไปซื้อปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยคอกมาใส่ก็จะทำให้ปุ๋ยของเรา ได้ดินของเราดินดีด้วยค่ะไม่ได้ทำให้ดินแข็ง ที่แน่นนะคะที่เรากลัวกันแล้วก็อันที่สองก็คือ การใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะคะหรือปุ๋ยคอกถ้าอยากให้ได้ผลนะคะขุดเลยค่ะผสมคลุกเคล้ากัน ถ้าทำได้นะคะแต่ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ที่สำคัญคือห้ามเด็ดขาดค่ะห้ามเอากระสอบไปวางไว้ เห็นไหมฮะตามที่เราผ่านไปสวนยางนะเราจะเห็นกระสอบวางไว้ตามในร่องยางนะคะในแถวยางแล้วเราก็เอามีดไปกรีดป้องกันไม่ให้คนมาขโมย ถ้าใครมายกปุ๋ยเราหนี กระสอบมันขาดแล้วเอาไปไม่ได้เงี้ยค่ะตรงนั้นส่วนมากก็จะไปทำอย่างนั้นนะคะ ก็คือจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ กระสอบมันเป็นพลาสติกกว่ามันจะย่อยสลายใช้เวลานานบางทีเป็นสองอาทิตย์หรือว่าเป็นเดือนเลย แทนที่ต้นยางจะได้รับปุ๋ยมันก็ยังไม่ได้ฝนตกลงมาก็มีแต่น้ำออกมาเนื้อปุ๋ยไม่ได้ลงสัมผัสกับดินไงก็เลยไม่ได้ปรับปรุงโครงสร้างดินอันนี้ค่ะให้ระวังไว้นะคะแล้วก็สำคัญนะคะว่าใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะ หรือปุ๋ยคอกนะจะเจอแล้วค่ะเจอไส้เดือนนะคะจะจะเริ่มปรับปรุงคุณภาพดินเราแล้ว ทีนี้ ทีนี้พอใส่ถูกที่ ใส่ถูกวิธีแล้ว เนี่ยค่ะการใส่ปุ๋ยที่จะให้ได้ผลดีเพราะว่าถ้าไปใส่ที่ไม่ถูกวิธีเราก็เสียเงินฟรี ปุ๋ยเคมีร่วมกับปุ๋ยอินทรีย์ได้ แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายลงครึ่งนึงเพราะปุ๋ยเราลดสามารถลดปุ๋ยเคมีได้เงี้ย แล้วก็อันที่สองก็คือใส่ให้ถูกที่ คุณพิสมัยจะถามว่าอีกอันนึงค่ะ ถูกเวลาต้องใส่ให้ถูกเวลาด้วยนะ ก็คือใส่ตอนไหน เพราะว่าปุ๋ยคอกเนี่ยส่วนมากเนี่ย ปุ๋ยจะแห้งเขาก็จะไปเอาช่วงเขาก็จะมาใส่ เพราะว่าเวลาเขาใส่มันจะใส่เยอะค่ะส่วนมากก็มาใส่ช่วงหน้าแล้ง หรือว่าช่วงที่หมดฝนแล้ว กลายเป็นว่าหน้าฝนไม่ได้รับนะคะ และทีนี้พอใส่ช่วงหน้าแล้งมีผลยังไงคะมันสะดวก ใส่ได้ง่ายแต่ว่า มันไม่มีความชื้นไม่มีน้ำ ฝนมันยังไม่ตก และทีนี้รากยางมันจะไปดูดได้ยังไงมันก็ดูดไม่ได้อีกนะคะอันนี้ค่ะคือเสียเงินฟรีนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องใส่ในที่ดินมีความชื้นค่ะรอให้ฝนตกก่อนตกหนักๆสักสองสามครั้งแล้วก็ไปใส่ค่ะอันนั้นถึงจะได้ผลนะคะ เนี่ยคือเป็นความรู้ส่วนหนึ่งนะคะที่ครูพิสมัยมาถ่ายทอดวันนี้ค่ะแต่ถ้าอยากได้ความรู้เชิงลึกนะคะครูพิสมัยมีคอร์สนะคะคอร์สที่จะสอนจับพวกเราทำนะคะทำสวนยางแนวใหม่เพื่อที่จะให้ จับเงินล้านให้ได้ค่ะ อันนี้ครูพิสมัยมีคอร์สนะคะใครสนใจลงชื่อเลยนะคะ และครูพิสมัยก็จะให้ราคา Early Bird ค่ะจะเปิดเร็วๆนี้ค่ะ คิดถึงสวนยางแนวใหม่ คิดถึงครูพิศมัยสวนยาง expert สวัสดีค่ะ